มาส่ง เดวาวีแกนให้คุณนายจันเพนนะครับ สต็อกคิด รามอินทรา นี่สต็อกคิดแรกของ จันเวศนะ มีทั้งหมด1กล่องมี7ซองนะ7ซอง กินวันละซองก็ ถ้าเรากินวันละซองเนี่ยมันก็จะได้7วัน กินวันละซองพอแล้ว นะผมพิสูจน์แล้วว่าโอเคมากร่างกาย แต่ถ้าใครจะกินทำกินเพื่อทำพีวีอ่ะไม่ว่ากันนะไม่ว่ากัน ส่วนการชงเนี่ยตอนนี้มันยังอยู่ในการศึกษาว่า แบบไหนจะชงแบบ ลงน้ำก่อนหรือว่าลงเดวาก่อนดี อันเนี้ยใครมีประสบการณ์ยังไงก็แบ่งปันมา เพราะผมใช้ทั้งสองวิธีการ คือทั้งแบบเอาลงน้ำก่อน
แล้วนี่จะโอเคไหมเนี่ย
แล้วก็ บางทีก็ลงเดวาก่อน อันนี้แก้วมันเล็กไปก็คงจะเข้มข้นน่าดูเลยนะ
ดูว่านี่ไงไม่พกนี่
จริงๆแล้วเนี่ย
นี่
จริงๆแล้วอันนี้ผิดนะ อันนี้คือแบบที่ ไม่ถูกเพราะว่าเช็คก็ซื้อมาแล้ว พอดี คุณพี่เนี่ย
ยังไม่ได้ซื้อเช็ค
ใช้ชุดใหญ่ซื้อเซตใหญ่ไม่ได้ซื้อเซตเล็ก อันนั้นเห็นไหม มันจะเข้มข้นน่าดื่มมากเลยเนี่ย จริงๆแล้วมาดูเอาไม้ใกล้กล้องไม้ใกล้เห็นไหม
อ่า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 
ชงเนี่ยนิดเดียวเนี่ยมันก็แทบจะละเอียดหมดแล้วไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะเป็นพวก เรียกว่า เบต้ากลูแคนนะเนี่ยเป็นพวกไอ้ไฟเบอร์ที่เขาใส่ลงไปเพื่อให้เกิดการระบาย เนี่ยถ้าประมาณนี้แล้วก็เข้มข้นน่าดื่มมากเห็นไหมเหนียวหนึบเลย
โอเค
เนี่ยน่าดื่มมาก
แล้วต้องป้อนพี่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องป้อนไม่ต้องป้อนอ่ะ นะอันนี้ลูกค้าเนี่ยคือว่าพี่จันเพนเนี่ยเป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์ผมต้องชงให้เองแก้วแรก นะบอกว่าปวดตั้งแต่
ต้น
ต้นขาลงไปยันน่องเลยนะ
เออใช่ใช่
ก็เลยลองกินดูนะว่า7ซองเนี่ยอาการจะเป็นยังไงอ่ะเชิญ
อ้าว
ดื่มเลยดื่มเลยดื่มเลยนี่ถ่ายต่อเนื่อง <laughs> ดื่มเลย เอาละเป็นไงรสชาติ
คล้ายๆนมถั่วเหลืองแต่เข้มข้นกว่า
ถ้าสวยขึ้นอย่ามาโทษนะ ถ้าเกิดหน้าเด็กลงแล้วสวยขึ้นอย่ามาโทษผมนะ
ก็ ธรรมชาติธรรมดา
<laughs> โอเค เอาแค่นี้แหละนี่ได้เห็นแล้วเอาโอเคนี่พรีเซนเตอร์สุดยอด นี่คือสต็อกคิดรามอินทรานะครับของ ไดมอนด์สตาร์เวชพลมาตั้งนานแล้ว
อร่อย
คนเนี้ยคนแรกเลย
อร่อยอร่อย
เหนียวแน่นกับ Perfect Life เป็นอย่างยิ่งนะ เอา bye bye คลิปนี้ bye bye